กลับมาที่เวทีมวยชั่วคราวโรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชลาดกระบังครับชมภาพช้าในยกแรกยกที่ผ่านมา จังหวะกดศีรษะนะครับถือว่า เป็นการล้มลงไปด้วยมันไม่ได้ด้วยอาวุธนะครับ
ฝากข่าวประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งครับครบรอบ สี่สิบ ปีชาวพละศึกษาชุมพรครับวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ไปที่ชุมพรนะครับ โทรไปถามผู้ช่วยศาสตราจารย์เสนีอินทจันทร์ครับรองอธิการบดีพละศึกษาชุมพร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก สี่ สอง เก้า สาม ศูนย์ ครับ
ครับ
ยี่สิบ กุมภาพันธ์ชาวชุมพรพละศึกษาไปพบกันที่นั่นครับ
ครับผมแล้วก็ขอบคุณไปยังบริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงจำกัดบริษัทห้างขายยาตราสิบเอ็ดเสือสิบเอ็ดตัวครับ
ครับ
บริษัทแสงสุริยะสองศูนย์ศูนย์สองจำกัด ตราใบห่อโดยห้างขายยาตราใบห่อจำกัด แล้วก็ยาบำรุงร่างกายกลิ่นผลไม้รวมตราหมอเสงด้วยครับ
ครับรวมถึงตลาดยิปซีมาร์เก็ตรามคำแหงหนึ่งร้อยนะครับคุณปัญญาทองไทย รอต้อนรับอยู่นะครับสนุกนึกที่บางใหญ่ปอกุ้งเผาทุกสาขาครับ
ครับ ยกที่สองติงลี่เดินเร็วขึ้นครับพยายามจะเบียดเขาเล่นวงในแต่ว่าโอ้ปฐมโชคดักขวาตรงได้สวยครับมาอีกแล้วครับหนึ่งชุดหนึ่งชุดสั้นๆครับ โอ้ขวาตรงเข้าเต็มๆกกหูอีกแล้วครับแต่ติงลี่ยังเฉยครับโดนแล้วยังเดินต่อ
ค่าทรหดใช้ได้ครับ แม่วันนี้สนุกทุกคู่แล้วครับเกมการต่อสู้บนสังเวียนเลือด ในแบบล้วนๆครับเอา
ครับ อืมเข้ามาโอ้ยงัดอัปคัดขวาปฐมโชคซ้ายอีกที ค่อยๆเลือกครับดู ค่อยๆเน้นแต่ว่าเลือกเป้าไปเรื่อยๆครับติงลี่ติงลี่เนี่ยพยายามชวนทะเลาะชวนแลกอย่างเดียวครับ
เชิงอาจจะน้อยหน่อยครับติงลี่ <laughs> ไปออกลูกกว้างนะครับตบแล้วไม่โดน
กลับเข้าไปอีกครับติงลี่ ปฐมโชคกระแทกยับแล้ววนออกด้านข้างยังต้อนไม่จนครับติงลี่
แม่เพื่อนร่วมค่ายอย่างเฉลิมพลสิงห์วังชานั้นตะโกนเชียร์ติงลี่อยู่แล้วครับ
โอ้ ครับ
ในทีมงานของโอ
โอ้โห้
ยแม่คิดว่าคว่ำไปแล้วครับคุณกิติพงศ์
โอ้โหโดนจังจริงเอาย้ำอีกแล้วครั้บย้ำอีกแล้วเอาติงลี่คาเชือกเลยครับ
โอ ยอยู่ครับโอ้ยหลับกาอากาศเลยครับ แม่ไม่ไหวครับ
โอ้ กรรมการ ยุติการชกเลยครับ
โอ้โหก็โดนเต็มๆต่อหน้าผู้บรรยายนะครับ
ครับผม
แม่ดูครับแต่ละเม็ดแต่ละหมัดในสี่ห้าเม็ดครับ โอ้โหโชคดีกรรมการ พันเอกจิรวัฒน์อินเอี่ยมอยู่ข้างๆเวทีนะครับ คว้าไว้ก่อนนะครับอยู่ใกล้ๆนะครับ อ่ะขออนุญาตพักอีกทีครับเดี๋ยวมาดูภาพช้าๆชัดๆครับพักแป๊บเดียวครับ อ่ะดูมุมสวยๆของ เอส ดี ยี่สิบแปดครับช่องสามนี่ครับ โอ้โหสี่ห้าเม็ดครับดูให้ดีครับหนึ่งเม็ดครับ สกรูถอยหลังแล้วต่อยครับแม่สามสี่เม็ด หลับคาเชือกเลยครับ กรรมการพันเอกจิรวัฒน์เห็นแล้วขวางเลยครับแล้วดูอีกมุมหนึ่งครับ ถอยหลังแล้วต่อยนะครับงัดก่อนนะครับลูกนี้สุดเลยครับแล้วหลังจากนั้นครับ ดันออกแล้วก็จิ้มนี่ครับปังปัง โอ้โหนี่เขาเรียกว่าหลับคาเชือกครับดูครับ ของจริงของแท้นะครับโดนแต่ละหมัดร้อยสี่สิบปอนด์ดูอีกมุมนึงครับ เป๋ตั้งแต่ลูกอัปคัตแล้วครับหมัดสอยดาวครับโดนเข้าไปหลังจากนั้นสี่เม็ดเต็มๆครับ แม่ไปยืนพิงเชือก เม็ดสุดท้ายนี่ขวางเลยครับ เรียบร้อยโรงเรียนของ ปฐมโชคครับดูครับโอ้โหโดนแต่ละลูก ขาสั่นเลยนะครับ แม่ดูครับ ไปพบคุณกิติพงศ์ครับเชิญครับ
ครับแล้วก็เป็นชัยชนะที่เบสเด็ดขาดอีกคู่ครับเพียงแค่ยกที่สองเท่านั้นและผู้ชนะครับ ปฐมโชค บี พี ยู ยิมครับ แม่ฮุกขวานี่อันตรายจริงๆครับร้ายเหลือ จับตาดูให้ดีครับนักชกคนนี้มีอนาคตครับและ